สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ สำหรับเมื่อนี้นะครับแอดกับผ้า FC ทุกท่านนะครับมา ตามตัวเลขปู40นะครับ กะสิมาเว้า ให้ฟังถึงตั้งแต่ตองวดที่เพิ่นให้มานะครับแล้วก็มากลางงวด แล้วก็มาปลายงวด รวมไปถึงชุดบนเป็นตัวใดชุดล่างเป็นตัวใดผู้ละครับพี่น้อง ทุกชุดนะครับทุกรายละเอียดมีอยู่ในคลิปนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบละครับ สำหรับในส่วน หลัก10ล่างนะครับ10ล่าง เพิ่นก็ให้มา5 6 7นะครับ ให้มา5 6 7นะครับเพิ่นก็มาจับคู่ให้จังซี่ล่ะครับนี่จังอยู่ด้านล่างนี่ก็มี58 51 52 59จังซี่ครับหลัก6ก็มี68 61 62 69นะครับส่วนหลัก7ก็78 71 72 79ครับ และที่นี่เฮาสิไปเบิ่งนะครับว่าในส่วน เพิ่นจับคู่มาให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นสิไปเน้นตัวใดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ สิมีรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปอีกที่นึงนะครับไปฟังกันชัดๆนะครับในส่วนเลขบนเลขล่างของปู40นะครับเดี๋ยวแอดอธิบายไว้ให้ละเอียดอยู่นะครับ ต่อจากหันมานะครับปู40ก็ได้มาจับคู่เด่นล่างนะครับมาจับคู่ให้ ล่างแบบเน้นๆนะครับ ซึ่งปูก็บอกว่า มั่นใจอยู่ในส่วน71กับ72นี่ล่ะว่าซั่น แต่ว่าในส่วนที่เขียนว่าล่างหลักหน่วย8กับ9นี่อันนี้ก็งงคือกันครับพ่อพี่น้องครับ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับได้ตัวเลขมั่งได้ก็มาเว้าจังซั่นล่ะครับ ได้มั่งได้ก็มาเว้ามาจากสู่ FC แฟนช่องฟังจังซั่นเลยวันต่อไป หลังจากได้ล่างแล้วนะครับเฮาก็สิไปเบิ่งว่าปูเน้นล่างตัวใดสำหรับคลิปนี้นะครับ ปูสิเน้นล่างตัวใดเน้นบนตัวใดหลังจากจับคู่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเลขทั้งเบิดทั้งมวล นะครับปูสิมาเน้นให้ตัวใดฟันให้ตัวใดวันต่อไป ปูสิลงทุนก็สิได้ลงทุนถือว่า อาจจะ ได้เน้นตัวใดนะครับ คันสิไปซื้อยายไปซื้อตัวอะไรมันก็สิใช้งบประมาณหลายนะครับฉะนั้นแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนะครับพ่อพี่น้องเด้อขอเน้นย้ำอีกที่นึงแหน่คือเว้าดูแท้น้อปฏิว่าบุญพารวยเอ้ยเป็น อันนี้ก็ขอเน้นย้ำอีกที่นึงว่าทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อตัวเลขนี้ มันก็มีถือมีผิดบ่มีผู้ใดเข้าอยู่ตลอดเบิดปีเบิดชาติดอกครับมีงวดเข้างวดบ่ปนเปกันไปขึ้นอยู่กับ วาสนาไผมันว่าบังเอิญไปซื้อน้ำเพิ่นแล้วมันเลขเพิ่นเข้าพอดีก็เลยได้โชคได้ชัยไปเป็นซั่น โชคลาภวาสนาไผมันอันนี้ก็ได้ วันนี้แอดสิพาไปเบิ่งนะครับว่าตัวเน้นเพิ่นสิเน้นตัวใดสำหรับตัวเลขงวดวันที่16เมษายน2565ครับ เอาบัดตอนนี้ก็พระเอกของงานล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่แอดอธิบายรายละเอียดไว้ ก่อนหน้าตั้งแต่ต่องวดมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาจังใดนะครับแล้วก็ นี่ก็คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเฮาก็มาเบิ่งว่าเลขปู่ทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ย เพิ่นสิเน้นไปจังใดเน้นที่ตัวใดครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับฟังชัดๆเลยครับจากปากปู่ครับ
เล่นแล้ว
ค่ะ โตวงนี่บ่ปูคือเน้นสุดๆแล้วแม่นบ่ค่ะ
เน้นสุดๆคือ 58
ตัวที่ อ๋อ ค่ะขีดเส้นใต้นี่คือร่องบ่ค่ะปู
ตัวแรกมันให้กัน
อืม ค่ะ
จะเป็นงวดที่41ไหม
ค่ะ
ตอบได้ในตัวที่ห้อง
ค่ะ
ปู71คือตัดออกเหรอปู
มันเสียดายก็เอาไว้
<laughs>
<laughs> ว่าเป็นยัง
คันผู้ใดมักตัวที่ปูตัดออกสามารถซื้อได้นะคะซื้อสุดเต็มได้เนาะพี่น้องเนาะ
ปูไปสุดแหลก71 72เลยปู
ปูว่าคันบ่มาตัววงเน้นสิเป็น71 72นะคะตามที่เฮาตามตองวด
อันนี้คือสุดเต็มของปูเนาะค่ะ
บนปล่อยล่ะบ่ปู
ไว้แล้ว
อ๋อค่ะ มาพี่น้องพิเศษนะคะทั้งบนและล่างนะคะ
เลขติดบนบ่ค่ะนะปู
แม่
780
บน10บน มันจะเป็น780
หลักสิบ
งวดที่36
ค่ะ
อันนี้ งวดที่39 0 ถึง 9มาส้นกันได้0ได้เด่นที่0
เออ
อ๋อ
อืม
เด่นที่0ถ้า0มากๆจะมากสิ จะเป็น76 79 86 89
อ๋อคันศูนย์บ่มาสิเป็น76กับ89
อ๋อ
แต่06 09อยู่นี่
86นี่ได้อยู่แม่นบ่ปู86นี่จับคู่กันได้บ่คะ
86ได้
อ๋อ
8 8 0 8 6 8 9 0 0 0 6 0 9สินะ
อืมคือว่าเราสามารถจับได้ทุกตัวเนาะปูเนาะ
7 0 7 9 แม่น มันจะเป็นเก้าสุดมันมาอย่างนี้
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาจะมันรวดลักกันมันศูนย์มันมา10เป็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ว่างหลัก10ถ้ามันมาสิมาหน่วยได้ศูนย์มันต้องมาตั้งสิ70
ค่ะ
80จังซี่
อ๋อ
อืม
70 08 8 70 07จังซี่ได้
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าสูตรเต็มๆมันจะเป็น16ชุดได้นี่เห็นบ่
16ชุด
นี่
ของสูตรบน
เห็นบ่ศูนย์หลักสิบเห็นบ่
ค่ะ
00ถึง09เห็นบ่
ค่ะ
ถ้าศูนย์มามาจังซี่มันจะมา76 79 86 89 06 09มันจะเป็น16ชุดพอดีมันบ่
ค่ะ
ค่ะ
ชุด
แม่นอยู่ค่ะชุดบนของปูที่มี16ตัว16 ชุดเนาะ
นี่สำนัก แม่น นี่
ค่ะ
อันนี้บ่แม่นน้อยๆเด้นี่
ค่ะ
16ตัวเด้นี่
ค่ะค่ะชุดเต็ม16ตัวเนาะ
เฮาเน้นแค่2คู่
อืมปูมั่นใจว่าสิมาศูนย์มันบ่ปูเพราะว่ามันชนศูนย์
งวด แม่นศูนย์มาแห้ง
อืม
มันมาทุก
สูตรมันชนกันศูนย์
ศูนย์ เลขติดมัน ติด หลักสิบมันจะเป็น780
อืม
งวดที่36
ค่ะ
มันก็มาจับในงวดที่39
ศูนย์มาแรง
ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวดบ่ปู
งานยังไม่หลุดงวดนี้ก็คือสิบ่หลุด
สาม
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ เดี๋ยวบางหน่อยๆบ่แม่นหน่อยๆคู่ได้ไหน
ค่ะ
16ตัวผลนั้นน่ะ
ขัดออกมาเหลือ
แมน
สองคู่
คัดออกมาเลยเท่านั้น
ค่ะ
สิว่องบ่ปูหรือว่าให้สองคู่เลย
เท่านั้น
อืมก็คือเหมือนคือกันกับงวด67 68ที่ปูปล่อยเนาะ
งวดนี้กลับบ่ค่ะปู
แล้วแต่
แล้วแต่เด้อค่ะ
บนนี้แล้วแต่นะคะพี่น้องสิกลับบ่กลับก็แล้วแต่นะคะ
บน16ชุดไม่ต้องกลับ
อ๋อบ่กลับบ่ปู
ตัวกลับ มันมีได้แค่นี้0 0 7 7 0 8 0 0 8เท่านั้นนอกกันตรงๆถ้า0นั่นสิก็
อ๋อ ค่ะ
00ถึง09
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เท่านั้น เหลือจากนั้นก็คือ
อ๋อ ค่ะ
76 79 86 89 06 09เท่านั้น
อืม
เข้ารูดหลักศูนย์นะหลักสิบ
ค่ะ
คือว่าไผมักสายหลุดสายวิ่งคือวิ่งศูนย์หลุดศูนย์เลย
ถ้ากลับมันจะกลับได้แค่นี้
ค่ะ หาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ค่ะงวดนี้ปูกะเน้นให้สองคู่คือเก่า70 80นะคะ ปูบ่มักมักพิเศษเนี่ยบ่คะมักพิเศษตัวใดปู
นั่นแหละนี่นะครับ
นั่นล่ะ
กับพิเศษแล้วสอง
<laughs> พิเศษพิเศษแล้วเนาะปูเนาะ อืมปูพิเศษสองคู่มักตัวใดปู
มันมักทุกตัว เพราะตอนไม่ศูนย์
โอ้มักมักขอแตว่ามีศูนย์
ปูคะ
ว่า
ฝันอยู่บ่คะช่วงนี้
บ่ทันได้ฝัน บ่มีเวลาฝัน
อืม บ่มีเวลาฝันเลยบ่ปู
อันนี้แหละครับก็สิขออนุญาตสรุปไว้จักหน้อยนะครับ ในส่วนตัวเลขปู40งวดวันที่16 เมษายน 2565 ครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วน 10 บนนะครับ ก็ได้มา 7 มา 8 มา 0 นะครับคันผู้ใดมักวิ่งมักเมื่อยก็ เน้นไปที่ 0 นะครับมี 0 มี 6 มี 9 นี่แหละครับ ในส่วนเด่นอีหลีก็เด่น 0 นั่นแหละ จับคู่ให้นะครับก็คือ 70 กับ 80 นะครับ ซึ่งปูก็มั่นใจว่า 0 มาแน่นะครับงวดนี้นะครับเดี๋ยวจังไดก็ รอเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับอีกบ่กี่มื้อเฮาก็สิได้ลุ้นกันแล้วล่ะว่า0สิมาบ่ตัวเด่นของปูสิมาบ่นะครับมาบ่มาเฮาก็ตามกันต่อคือเก่าล่ะสำหรับเลขปู40เนาะเลขเพิ่นก็มีผิดมีถูกมีเข้ามีออกเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมซะละครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนนะครับ ปู่เน้นตัวนี้ละ ปู่มักตัวนี้ละ วันต่อไปตึกอกตึกใจชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนครับ ในส่วนเลขล่างบาดนี่ เลขล่างปู่ก็ให้มาจังซี่ล่ะครับ <coughs> มี58 52นะครับหลักห้าเนาะ หลักหกก็มี68 61 62 69ในส่วนหลักเจ็ดก็มี78กับ72ซึ่งเน้นไปที่58เด้อพ่อพี่น้องเด้อเลขล่างนะเน้นไปที่58แต่ว่าซุ่มกากบาทออกนี่ก็คือเพิ่นตัดออกแล้วเพิ่นก็บอกว่าบ่น่าสิมาดอก เพิ่นบ่มั่นใจวันต่อไปเพิ่นก็เลยตัดในส่วนนั้นออกไป ก็เหลือหน่อยโตลงก็ถือว่าเป็นการดีสำหรับนักลงทุนนะครับก็สิ ได้ลงทุนหน่อยโตลงมาประหยัดต้นทุนอีกนะครับ การใช้ สติดีๆใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพ่อพี่น้องครับก่อนสิลงทุนเนาะ ทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทาง ตัวเลขผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วมีความเป็นไปได้ทุกประตูนะครับบ่เน้นย้ำว่าต้องออก ให้ไปแล้วต้องออกว่าแม่นจังซั่นครับให้ใช้สติวิเคราะห์กันดีๆฮะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ FC ครับสวัสดีครับ